สวัสดีนะครับนักเรียนวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่อง สระ สระอะไรนะวันนี้ สระ เราจะเรียนกันในเรื่อง สระ สระอุนะครับ สระอุ สระอุเป็นสระเสียงสั้นเขียนไว้ข้างล่างของพยัญชนะต้น ถ้ามีพยัญชนะสองตัวนะครับพยัญชนะต้นสองตัวหรือที่เราเรียกว่าคำควบกล้ำสระอุจะอยู่ ที่พยัญชนะต้นตัวที่สอง วิธีเขียนนะครับก็คือม้วนหัวนะครับม้วนหัวโค้งๆแล้วก็ลาก ลงไป นะครับนักเรียนเขียนตามได้เลยนะครับ ม้วนไปหนึ่งโค้ง ม้วนหัวโค้งแล้วก็ลากเส้นตรงลงมา โอเค ไปดูกันเลยนะครับ วิธีเขียนนะครับเขียนแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูวิธีอ่านก่อนที่จะอ่านให้นักเรียนออกเสียงสระอุพร้อมกัน สระอุ อุ อุ เห็นไหมว่าครูจะออกเสียงไม่ยาวมากนะครับเพราะว่าเป็นสระเสียงสั้น ไปดูกัน นะครับสะกดตามครูได้เลย กออุกุ กออุ กุ จออุจุดออุดุ ตออุ ตุ ชออุชุ ชออุชุ ยออุยุ ยออุยุ หออุหุ หออุหุ บออุบุ ปออุปุ ปออะปะ ปุปะ พออุอาพา ยออุยุ พายุ อีกครั้งนะ พออาพา ยออุยุ พายุ สออุสุ ดออาดา สุดา ยออุยุ พออาพา ยุพา ฝออาฝา ผออุผุ ฝาผุ สออุ สุ ขออาขา สุขา อีกครั้ง สออุสุ ขออาขา สุขา ทออะทะ ลออุลุ ทะลุ ออุอุ บออะบะ อุบะ ออุอุ บออะบะ อุบะ จออุจุ จุตรีจุ อีกครั้งนะ จออุจุ จุตรีจุ ตออุตุ ตุตรีตุ ปออุปุ ปุตรีปุ ปออุ ปุ ปุตรีปุ อ่านไปแล้วนะครับคำนี้ซ้ำ กอ อุดอกุด อีกครั้ง กออุดอกุด จออุดกอจุก อีกครั้งนะครับ จออุกอจุก จออุ นอจุน จออุนอจุน ตออุ นอตุน ตออุนอตุน ชออุดอชุด ชออุดอชุด คออุ ยอคุย คออุยอคุย พออุ งอพุง พออุงอพุง ยออุ งอยุง ยออุงอยุง สออุ ดอสุด หอ อุ บอหุบ บอ อุ บอบุบ ผออุ ดอผุด ทออุ บอทุบ คอ รออุ ยอครุย ควบกล้ำนะครับ คอรออุ ยอครุย กรอ กรออุดอกรุด กรออุดอกรุด พรอ อุนอพรุน พรออุนอพรุน นะครับจบไปแล้วนะครับ ให้นักเรียนนะครับฝึกท่องนะครับฝึกอ่านนะครับฝึกอ่านแล้วก็ถ้าเขียนได้นะครับก็จะดีเลยนะครับอ่านแล้วก็เขียนสะกดคำไหนเสร็จปุ๊บเราก็เขียนคำนั้นนะครับแล้วเราก็มา ฝึกสะกดนะครับฝึกอ่านคำอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับแล้วก็อย่าลืมดูอีกวิดีโอหนึ่งนะครับนั่นก็คือสระอินะครับฝากนักเรียนดูด้วยนะครับสวัสดีครับ